โอ้มันอัดไม่เดี๋ยวนี้ โอ้มันนี่ได้ตำเครื่องครับนะครับเครื่องกบน้อยก็มีครับ
กบน้อยก็มีครับกบน้อยก็มี
มันขึ้นแตกสวดๆอยู่ครับ ขิงข่าครับแตกสวดๆอยู่ มันกบเลยครับ เอาบ่นี่ใส่นี่
เอาตัว
มันกินหยังเนาะนี่เนาะ ใส่ออกบ่เนี่ยใส่เข้าไปได้ดิ
เออ
บ้านพี่น้องที่นั่งกินครับมื้อนี้ฝนตกบ่บอกกันแน่เด้อ
ใส่เขียดลายก็บอกนี่เด้อ
อยู่ตลาดแล้วครับผมเห็นอยู่ เบี้ยท้องออกซ้ำนี่เอาเข้าไปเลยดิ
เออ
เอาทายยัง
ได้แล้ว
โอ้มื้อนี้เขียดไข่ครับช่วงนี้กำลังแซ่บเลยครับ อะไรเครื่องบ่
ฝากคอมันแหลกๆอย่างหน่อย
โอ้ขาขึ้นยังไงวะ เขียดกำลังไข่ครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้กำลังแซ่บเลย โอ้ย เป็นไดไปใส่เบ็ดเนาะคือสิคักเลยวะเขียดเลย
ใส่งูสิง
ว้าย งูสิงกินก็กินงูสิงเลยงูปลากินก็กินงูปลาเลยจังหวะนี้ครับ อย่าเมาอย่าเมาครับอย่าเมาเมาเราเป็นจังซี่แหละครับ เชฟเบียร์ก็ได้
โอ้ยท่านได้กินจังยังจะย่อยอยู่
เมาก็คิดฮอดแต่ผู้สาวร้านค้าแล้ว ร้านค้าร้านใดก็ล่ะ ร้านค้าร้านใดก็ครับ
ผมไม่รู้เลยสาวว่าอยู่นครปฐมมึง้
ไอ โอ้ไอ้น้องแขนซ้ายข้างเดียวนั่นติ
เออ
อย่าเด้ออย่าเด้อข่อยหูจักอยู่เด้อ
อุ้ยล่ะ
โอ้พี่นะครับเครื่อง โอ้ยนะ ที่บ่เพชรตาเหลือกออกบ่ครับตั้งได้เคฟนี่
ว่างได้
กินน้ำเก๊กห้วยหลายครับเพิ่นซื้อน้ำเก๊กห้วยมาครับ ตาเหลือกออกแท้ครับเคฟบ่นี่กินน้ำเก๊กห้วยหลาย ว่าจะได้ครับนี่ซุกไปนี่ซุกไปนี่
กำลังเติมน้ำครับพี่น้องพี่น้องเด้อ
เป็นเขียดหรือขิงข่าครับ
โอ้มันปนๆกันมาตัวเนาะ
ฮะมันก็ปนๆกันมา ว่ามันก็เป็นลายเดียวกันนั่นล่ะหลายๆคือกันก็เอามันเลย
แต่กูได้ใส่ถุงมันก็
อันนี้ว่าแบบเดียวนี่เป็นคนทั้งไหนครับ
เป็นคนขอนแก่นครับ
คนขอนแก่น
ขอนแก่น
อำเภอ
อำเภอหนองเรือ
โอ้ว่าผิดแล้วครับข้าคนขอนแก่นนี่ต้องบอกว่าเป็น อำเภอหนองเลียครับ ผมอยู่อำเภอหนองเลียครับ
โอ้ยอย่าเว้าซวยปานนั้นเด้อ พี่น้องอยู่หนองเรือก็อย่าเว้าซวยกันเด้อ
ต้องบอกว่าอยู่โอ้เมนูมื้อนี้ครับเสร็จแล้วครับจากเคฟเบียร์
ก็ละนอเด้อ
กับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆครับ ชิมเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้